น้องมาจากไหนคะสมขาค่ะอ้ยสงมขามาไกลมาก่มาจมาจาก่กเตเอ้ยคนใต้แล้วมาดูโฟโตค่ะกับพี่นิทนเทคกันอยู่สองชั่วโมงหมดภายในสิบนาทีสวัสดีค่ะไม่กล้ากี่ท้อหยุด กลางคนเยอะเนาะวันนี้เราอยู่กับตัวแม่ตัวมัมตัวมันดาตัวเทวดาตัวนางฟ้าวันนี้เราจะพาไปไหนเอ่ยวันนี้นะคะเราจะไปงานพรอมของน้อง คือบอกว่าเราอ่ะไม่ได้เราซื้อบัตร<า>ไม่ทานแต่ว่าเราจะไปดูไลฟ์ไลฟ์สดการแต่ว่าเราอยากมาเก็บบรรยากาศหน้างานเนาะเราก็เลยจะพาไปดูว่าบรรยากาศหน้างานเนี่ยเป็นยังไงแล้ววันนี้เราพิเศษเราเอาอะไรมาแจกวันนี้นะคะเราก็พิเศษเราก็ดิปเอาเวม,มาแจกเนาะโชว์หน่อยโชว์หน่อยจำนวน100ชุดแป๊บนึงทุกคนตั้งใจทำมากคือเมื่อคืนเน่ะทำกันสิบตีหนึ่งสองเลยใช่ แล้วจริงๆอ่ะเรามีเซอร์ไพรส์พิเศษก็คืออันเนี้ยมันสามารถสแกนได้เป็นอเออเดี๋ยวเป็นยังไงสแกนแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวเราขึ้นคลิปให้ดูเนาะโอ,อ้ได้ตอนเนี้ยบ่ายสองลวนัดคน,นไหม่ใช่เราจะเป็นกระเทยไม่ได้ถ้าเราจะไปแจกของจริงเดี๋ยวเราจะรีบไปแจกของทุกคนแล้วก็ไปพา,า,าไปดูพาไปดูบรรยากาศหน้างานแล้วก็ไปดูไลฟ์สดกันเนาะโอเค ทุกคนน้องมาขอถ่ายรูปรูปน้องมาจากไหนคะสมาค่อ้มามากหนมากเยค่ะยอยยย้ยายายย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 ยอะยันยยยยยยอคยยยยยยางมา เพื่อจะซื้อของนะจะบอกว่าวันนี้เราตั้งใจมาซื้อหมอดว่า,วาหม่ม,ม,มาตาแต่ว่าหมดจ้าไหนวะในอะไรนะนีหมดคือเสียใจมากคือรีบมาตแต่เช้าแต่ว่าหมดคือขาดีมากมันแบบมันเฟมาัสไม่ไหวเลยอนะเนาะเดี๋ยวไปสั่งอันนี้ในออนไลน์นะแต่ว่าเขาอะจีพีทีวีเขาเปิดให้สังส่งออนไลน์เนาะก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศงานกันต่อทุกคนมาจากไหนกันอื่น ไม่รู้เท็กันอยู่สาชั่วโมงหมดภายในสิบเลยแขอบคุณทุกคนมากเ,เออแล้วตัวน,นี้ก็คือยอดยอดแบบว่าฟอลโล่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เพิ่มขึ้นถ้าทุกคนแบบมามีกําลังใจแล้วก็มีกำลังใจมากขึ้นเราก็จะทําของแจกมากยิ่งคนออแม้ว่าเราจะไม่มีตังกินข้าวก็ตามหรืมีงานอะไรเราก็จะตามไปเลยเออ คล้มคุคนแล้วตอนนี้เราก็กําลังจะซิ่งมาหออีดีเราไปตลาดเราไปตละยูเนียนมาแล้วยูเนียนคือคือคนจึ้งคนช่าเออแล้วคือเราอ่ะแบบว่าแบบซื้อซื้อบัตรดูไลฟ์สตีมเพราะว่าเราหาบัตรในงานไม่ได้เลยแต่ว่าเราอยากไปเก็บฟิลหน้างานว่าแบบเออมันเป็นยังไงซึ่งฟิลดีมากแล้วก็ คอยเขาอยู่ค่ะแต่คือเราไม่รู้ว่าเราจะไปถึงห้องอทันไหมเพราะตอนนี้จากยูเนียนไปอนุสาวรีย์คือแบบรถติดมากนี่แป่ว่าสะพานควายแล้วนะสะพานควายแล้วตอนนี้บ่ายสองสี่ห้าเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนรอเดี๋ยวเราจะรีบไปซึ่งอีกสองคนยูเซราดยูเซราอีกรถอีกคันหนึ่งก็คือแบบสู้ชีวิตกันมาอยากให้น้องๆได้แบบรู้แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันนะครับทุกคนบาย